มารับแล้ว รบกวนคุณไปส่งม่านๆหน่อยได้ไหม
เรื่องเล็กนะครับ คบกับกู้ฉางชิงนานแค่ไหน
4 ปี
นอนด้วยกันกี่ครั้ง
ฮะ ทำไมเขาถึงถามได้หน้าตายแบบนี้ ถึงฉันกับกู้ฉางชิงจะไม่ได้มีอะไรกัน แต่ว่าจะพูดออกไปยังไงล่ะ
4 ปีแล้ว จะนับไม่ถ้วนก็เป็นปกติ
ไม่ใช่นะคุณฮั่วฉันกับกู้ฉางชิงที่จริง
ผมไม่สนใจรายละเอียดระหว่างพวกคุณทั้งสองคน
คุณฮั่ว เรื่องพ่อฉัน
เวินม่าน ถ้ายังคิดไม่ได้แล้วก็อย่ามายั่วผม
นี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่ฉันจะช่วยพ่อได้ จะยอมแพ้แบบนี้ไม่ได้
ผมไม่ชอบบังคับ ไม่เต็มใจไม่ยินยอมก็ไม่ต้องทำดีกว่า ผมจะส่งคุณกลับบ้าน ถึงแล้วครับ
คุณฮั่ว ฉันขอแอดวีแชทคุณได้ไหมคะ
ผมว่าหลังจากนี้เราไม่จำเป็นต้องเจอกันอีก
คุณฮั่วคงไม่ได้ป่วยหรอกนะ สวยๆอย่างเธอก็จูบไปแล้วด้วยก็ทนได้เหรอ?